โชว์ห้าวมาแต่ไกลค่ะเขมรหางโผล่ที่แท้ป่วนหาเรื่องทหารไทยชายแดนดิ้นพล่านอยากเปิดศึกรอบสองขนรถหุ้มยานเกราะปักหลักรอแล้ว สถานการณ์ชายแดนไทยเขมรตอนนี้นะคะยังคงไม่น่าไว้วางใจหลังจากที่เพจ เฟซบุ๊ก ชุมชนคนสุรินทร์ได้โพสต์คลิปทหารไทยปะทะคารมกับทหารกัมพูชาพร้อมกับระบุข้อความว่าเหตุเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมากัมพูชาอ้างว่าทหารไทยและกัมพูชาปะทะคารมกันใกล้ปราสาทคณาจังหวัดอุดรมีชัยทหารกัมพูชาบอกว่าแต่ก่อนพวกเขาซึ่งก็หมายถึงทหารไทยอยู่ที่นั่นแล้วทำไมพวกเขามาที่นี่ได้อย่างไรแต่ก่อนลวดหนามจะไกลจากที่นี่แล้วมันขยับมาที่นี่ได้อย่างไรแต่ก่อนพวกคุณที่หมายถึงทหารไทยไม่ได้มาอยู่ที่นี่พวกเขาอยู่ด้านหลังห่างไปอีกทหารไทยกำลังเคลื่อนย้ายลวดหนามและสนามเพลาะใกล้กับปราสาทคณาของกัมพูชาอีกทั้งก็ยังมีกระแสของสำนักข่าวกัมพูชาสร้างเรื่องให้กล่าวหาไทยวางแผนโจมตีกัมพูชาซึ่งในเนื้อข่าวระบุข้อความว่าข่าวด่วนไทยวางแผนโจมตีชายแดนโพธิสัตว์ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ระบุว่ากองทัพไทยกำลังวางแผนโจมตีพื้นที่ธรรมดาและโอพุกดอมเลยในจังหวัดโพธิสัตว์ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน จากการที่เขมรพยายามโหนข่าวเท็จใส่ร้ายไทยถือเป็นนัยยะดึงที่น่าติดตามว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นเขมรเองที่เป็นฝ่ายโจมตีเพราะมีการแชร์คลิปที่เขมรขนอาวุธหนักกลับมาประจำที่ชายแดนอีกครั้ง ครั้งนี้เขมรมีการขนยานเกราะ บี เอ็ม พี วัน มาขู่ไทยซะด้วย ทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมาก่อนจะมีการปะทะค่ะนัยยะการเคลื่อนไหวของฝั่งไทยและเขมรมีจุดให้ตั้งข้อสังเกตหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ทหารไทยบาดเจ็บจากกับดักเขมรเป็นรายที่เจ็ดยอมนำไปสู่การระงับสัญญาสันติภาพและตามสเต็ปที่เขมรจะไปดึงมาเลเซียมาช่วยปกป้องต่อมาทหารเขมรก็เริ่มป่วนหาเรื่องทหารไทยหนักขึ้นมีการยิงขู่ใกล้ปราสาทตาควายชาวบ้านในพื้นที่ก็ยืนยันว่าได้ยินเสียงจริงยิงเขมรโดนขยี้ตรงจุดเรื่องสแกมเมอร์เรื่องด่านชายแดนก็ทำให้ถูกบีบคั้นอย่างหนักไม่มีทางเลือกถอยก็เหมือนยอมแพ้ต้องเดินหน้าต่อเท่านั้นและจากที่เขมรไม่ยอมรับผิดในเรื่องทุ่นระเบิดแถไปเรื่อยยังนำเสนอข่าวว่ามีคนเสียชีวิตที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วพฤติกรรมเหล่านี้เรียกว่าต้องนับถอยหลังกันเลยทีเดียวค่ะส่วนฝั่งไทยชาวบ้านชายแดนบอกว่าดีใจที่ทหารมาช่วยเกี่ยวข้าวจะได้เสร็จไวขึ้นตามที่มีกระแสสะพัดว่าทหารไทยรอชาวบ้านเกี่ยวข้าวตากข้าวไม่เกินอาทิตย์ก็จะพร้อมเปิดค่ะเพราะว่าชาวบ้านเริ่มอพยพเปิดทางให้บ้างแล้วขณะที่การเจรจาเรื่องเขตแดนที่สระแก้วเขมรก็เบี้ยวอีกจากเดิมที่ต้องหารือกันวันนี้โดยฝ่ายความมั่นคงรายงานถึงกรณีการประชุมวางแผนปักหมุดชั่วคราวหลักเขตที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด บ้านหนองยาแก้วและบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วว่าเบื้องต้นการประชุมจากเดิมในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนถูกเลื่อนไปเป็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนคือวันพรุ่งนี้แทนเนื่องจากทางกัมพูชาส่งใบรับรองด้านเทคโนโลยีสารสนเทศหรือใบรับรองไอทีไม่ทันจึงขอส่งใบรับรองในวันนี้แทนจากนั้นก็จะประชุมกันต่อในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเพื่อเปรียบเทียบข้อมูลหลักหมุดชั่วคราวให้เรียบร้อยก่อนและเริ่มปักหมุดได้ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ส่วนการเลื่อนครั้งนี้จะมีนัยยะอะไรหรือไม่และการที่ทหารเขมรเริ่มป่วนทหารไทยมากขึ้นทำให้ยิ่งต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าศึกรอบใหม่จะปะทะกันในเร็ววันนี้หรือไม่ค่ะ